VinFast แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติเวียดนาม เปิดตัว เอส ยู วี ออฟโรดขนาดเล็ก ราคาถูก พร้อมเปิดจองกันยายนนี้ สำหรับ VinFast หลังจากที่มีการส่งทัพรถยนต์ไฟฟ้าบุกตลาดสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ล่าสุดมีข่าวความเคลื่อนไหวอีกครั้ง เนื่องจากเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา VinFast ค่ายผู้ผลิตยานยนต์เพื่อนบ้านของไทยอย่างเวียดนาม มีการประกาศเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับตัวถังสไตล์ออฟโรดขนาดเล็กในชื่อ VinFast วี เอฟ สาม ที่สำคัญคาดว่าตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวนั้นจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าที่มีราคาเข้าถึงได้ง่ายที่สุดของค่าย สำหรับการออกแบบของ VinFast วี เอฟ สาม นั้นโดดเด่นด้วยสไตล์ Box Design เช่นเดียวกันกับสไตล์ยอดนิยมของรถยนต์ออฟโรด เช่น Suzuki Jimny และ Jeep ในหลายๆรุ่น ตัวรถเป็นแบบ สอง ประตูและประตูท้ายสำหรับพื้นที่เก็บของด้านหลัง ด้านหน้าของรถมาพร้อมกับกันชนหน้าขนาดใหญ่สีดำ ช่วยให้รถดูมีความบึกบึนมากขึ้น โคมไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector คั่นกลางด้วยโลโก้ VinFast ตรงกลางกระจังหน้า ด้วยขนาดเล็กกระทัดรัด ทำให้ความยาวของรถนั้นมีเพียง สามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ มิลลิเมตรเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม VinFast กล่าวว่า วี เอฟ สาม จะมีพื้นที่ภายในเพียงพอสำหรับผู้โดยสารสูงสุดถึง ห้า คน และมีพื้นที่เก็บสัมภาระบางส่วนที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังอีกด้วย สำหรับข้อมูลด้านเทคนิคตัวรถทั้งเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนและความจุแบตเตอรี่นั้น ทาง VinFast ยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมา มีเพียงข้อมูลว่าตัวรถจะมาพร้อมกับล้อขนาด สิบหก นิ้ว และจะมีระยะห่างจากพื้นมากพอที่จะทำให้รถสามารถลุยผ่านอุปสรรคไปได้ในระดับหนึ่ง ส่วนช่วงเวลาของการทำตลาดนั้น VinFast จะเริ่มเปิดคำสั่งซื้อล่วงหน้าสำหรับ VinFast วี เอฟ สาม ในช่วงเดือนกันยายนในเวียดนาม โดยคาดว่ารถคันจริงจะออกจากสายการผลิตและพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าได้ในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนจะมีโอกาสที่จะเข้าทำตลาดในไทยหรือไม่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ หากเราย้อนไปเมื่อช่วงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา สำนักข่าวญี่ปุ่นอย่างนิเคอิเอเชียมีการรายงานว่า VinFast แบรนด์รถยนต์อันดับหนึ่งของเวียดนาม เตรียมทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคอาเซียนอย่างเป็นทางการ หลังเริ่มจำหน่ายในประเทศเวียดนามมาระยะหนึ่ง และเพิ่งเริ่มทำตลาดในสหรัฐอเมริกา แม้ว่าทางค่ายจะยังไม่ได้ยืนยันว่าจะมีการทำตลาดในประเทศใดบ้างในอาเซียน แต่เมื่อมองการเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว ไทยถือเป็นตลาดที่เติบโตเร็วที่สุดในอาเซียน จึงมีโอกาสค่อนข้างสูงที่ VinFast จะประเดิมตลาดอาเซียนที่ไทยเป็นที่แรกในปีหน้า นอกจากนั้นทาง VinFast ยังยืนยันว่าบริษัทจะทยอยปรับเปลี่ยนข้างพวงมาลัยของรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด สี่ รุ่นที่ทำตลาดอยู่ในปัจจุบันเป็นพวงมาลัยขวา และจะนำจักรยานยนต์ไฟฟ้า แปด รุ่นเข้าไปทำตลาดเพื่อเพิ่มความหลากหลายของสินค้าด้วย ที่สำคัญรถยนต์ไฟฟ้าที่ทำตลาดจะมีรุ่นที่รองรับการวิ่งในระยะไกล และได้รับมาตรฐานความปลอดภัย เอ็น แคป ห้า ดาวอีกด้วย ก็ต้องยอมรับในความมุ่งมั่นของ VinFast ครับ เนื่องจากในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ทางค่ายได้พบกับปัญหาหลายๆอย่างในการทำตลาด โดยเฉพาะในฝั่งของอเมริกาที่ทำให้การส่งมอบรถนั้นล่าช้าไปหลายเดือน รวมไปถึงกระแสการตอบรับที่ไม่ได้ดีเท่าที่ควร แต่ทางค่ายก็ยังมุ่งมั่นที่จะรุกตลาดเพิ่มเติมในอนาคต แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง หาก VinFast เริ่มรุกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยในปีหน้าจริง จะน่าสนใจและพอแข่งขันกับเจ้าตลาดเดิมได้หรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตข่าวสารในครั้งต่อไป กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆ